แน่ทำไมเสียง <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเอ่อ Tower of Color นะคะ ใช่ปะลืมชื่อแมปอ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้แล้วกันนะ อืม ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนั่นเองนะจ๊ะ อืม โดยทำ challenge ว่า อืม สี เออแต่ละสีเนี่ยมันเออมีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็น เออเสียงเพลงหรืออะไรก็ตาม ไม่สิ พูดผิด โอ๊ย โอ๊ย ปาก โอ๊ย เร็วไปหน่อย เดี๋ยวนะ คือฉันปิดเพลงไง คือสมองมันก็เลยแบบเพลงเพลงอะไรก็ไม่รู้ว่า <laughs> สมองเบลอแล้วนึงกำลังง่วงเลยอะตอนนี้ ความจริงมันก็ไม่น่าง่วงนะ แต่ว่า หืม ทำไมมันไม่เก็บอ่ะ จะเก็บเพชร เออ เราจะมาเอ่อหาว่าเอ่อแต่ละสีเนี่ยมันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับของกินเนี่ย ของกินมันมีอะไรบ้างที่แบบเป็นสีนี้นะ ซึ่งตัวอย่างตอนนี้ก็คือ จอลลี่แบร์ จอลลี่แบร์ไง จอลลี่แบร์สีแดงมันก็อร่อยนะ เออ จะว่าไป เชอร์รี่ก็ได้ สตรอเบอรี่ก็ได้ มะเขือเทศก็ได้ แต่มะเขือเทศไม่ไม่ <laughs> อืม ความจริงมันก็ชอบกินอะแต่ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นไอ้นี่ไง เป็นของ อืม เป็นของของของกิน แบบของกินแบบของคาวอะเออ มันเป็นผักอะอยากกินแบบที่ไม่ผัก โอเค ต่อไปสีฟ้าตัวอย่างก็คือ lollipop อันนี้ทุกคนจำเอาไว้ เออ สีฟ้ามันมีอะไรบ้างเนี่ย ของกินก็ไม่ค่อยเห็นเป็นสีฟ้าเลยเนาะ น่าจะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่เป็นสีฟ้าใช่ไหม เอ้ย ได้เหมือนกัน lollipop นี่ก็ได้เนี่ย อืม รู้สึกน่าจะเป็น Tower of ขนมหวานไปละมั้ง คือ <laughs> แต่ชื่อมันไม่ใช่ Tower of Candy ไม่ใช่หรอ ทำไม ทำไมอ่ะ ถึงเป็น Tower อะไรเนี่ย โอ้ย งง งงหลาย โอ้ย โอเค กระโดดไปเถอะนะ อย่าบ่นเยอะเลยว่าแบบ โอ้โห ช่างมันเถอะ นี่ก็ของกินสีฟ้ามันไม่ค่อยมีนะคะ ขนาดผักยังไม่มีแต่ผักสีฟ้า <laughs> ทำไมผักสีฟ้าจะกินกันไหม คิดว่าคนชอบสีฟ้าน่าจะกินอ่ะ อืม บางทีเราก็เลือกกินผักตามสีที่ชอบนะ แล้วส่วนใหญ่เขาไม่ชอบสีเขียวกันเนี่ย เขาเลยไม่กินผักหรือเปล่า หรือมันดูอิ๋วก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเด็กมันไม่ชอบกินผัก เราก็คือเราก็แบบ เราก็ไม่ชอบกินผักอยู่บ้างนะ แต่มันก็ไม่ใช่กินไม่ได้เลยนะ มันก็กินได้อะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ชอบหรอกความจริงแล้ว โอ้ย เกือบตาย เกือบตายแล้วเชียวอุ๊โอเค เอาล่ะ มาต่อกันเลย พูดเอาล่ะอีกแล้ว ติดสมองแล้วทีนี้ ทีนี้จะไม่มีการไม่พูดคำว่าเอาล่ะนะ อันนี้อะไรอะ jelly bean หรือเปล่า เหมือน เหมือน jelly bean จริงๆ โอ้ยเลือดเลือดลดอะ เลือดลดจากด่านเมื่อกี้ แต่เราไม่ตายนะ ตึ๊บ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 โอเค โอเค นึกว่าไม่เก็บเพชรนะเนี่ย เพชร เอ่อ เดี๋ยวเก็บเพชรให้ได้เยอะๆก่อนละกัน เดี๋ยวค่อย เอ่อ เก็บ ไอ้นี่ เอ่อ ดู ดู ดูร้านค้าว่า ร้านค้ามีอะไรบ้าง มองขึ้นไปมันก็ดู ดู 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 ดูน่าท้ออยู่เหมือนกันนะบางทีเนี่ย แต่แบบ เอ้ย เล่นไปเรื่อยๆมันก็ โอเค มาถึงสีเขียวนะคะ ในที่นี้เนี่ย สีเขียวก็จะเป็น jelly bean ตามที่มันยกตัวอย่างมาให้อะนะ แล้วสีเขียวเนี่ย ถามว่า สีเขียวมีอะไรบ้าง ผักเต็มเลยเนี่ย ผักไง ผัก อิว ผักมัน ผักมันก็อาจจะไม่ได้อร่อยหรอก แต่ว่า อืมน่ะ มันก็ มัน มัน มันก็เป็นสีที่ดีอะ คือเขียวแบบเขียวเกินไปอะ มันก็ มันไม่ค่อยชอบแบบ เขียวแบบ เขียวเข้มๆอะ มันดูแบบ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเขียวพาสเทลอะไรแบบเนี้ย มันก็จะแบบดูเป็นสีที่น่ารักดีเนาะ ดูหอคอยตรงนี้เนี่ย ชั้นเนี้ยอย่างสวยเลย โอเค เราไปถึงข้างบนกันดีกว่าค่ะทุกคน เพราะถ้าเกิดโมเยอะเนี่ย เดี๋ยวก็ไปไม่ถึงบดีนะ วันนี้ห้ามตกนะคะ ไม่อยากให้คลิปยาว อืม จะหนีไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ เออ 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 กุ้ง กุ้ง อ้าว เกือบ อะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรซื้อบ้าง ทำไมมันแพงอย่างนี้เนี่ย แล้วจะไปหาเพชรมาจากไหน แล้ว อ๋อ มีสี่ร้อยยี่สิบ ตอนนี้น่าจะซื้ออะไรไม่ได้เลยเนาะ เอา เอาแต่ละอย่างให้มันราคาถูก ถูกลงหน่อยได้ไหมคะ ผู้สร้างแมป ผู้สร้างแมปโหดร้ายมากทุกคน แต่ว่าก็ต้องทำใจแหละเนาะ โอเค เพราะว่าผู้สร้างแมปมันตั้งราคามาให้อย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบทำซื้อ ซื้อตามราคาที่เขาบอกอะ อ่า ถ้าสามารถสีส้มมีอะไรบ้าง มีแครอท แล้วก็ อ่า ไอ้นี่ปะ candy cane ที่มันอยู่ในวันฮาโลวีนอะ ไอ้อะไรนะ อุ้ยลืมอีกแล้ว ขี้ลืมจริงๆเลย ที่มันเป็นรูปร่างคล้ายๆไอติมอะแต่ว่า อืม ใช่อะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ อันนี้อะไรเนี่ย ลูกอม ลูกอมสีชมพูเหรอ สีชมพูก็ ไอติมสตรอเบอรี่ไง เป็นแบบ พาสเทล พาสเทล ชมพู พาสเทล พาสเทล เนี่ยมันต้อง มันต้อง มันต้องยืน ยืน ยืนอยู่กับเพชรนานๆนิดนึง ใครจอยมา โอเค โอ้ย ทุกคน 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 มันสามารถเนมมีได้ด้วยเหรอ ฮะ มันทำได้ด้วยเหรอ เอาจริงปะ อืม มันทำได้จริงเหรอ ขี้เกียจโกงสภาแล้วอะวันนี้ไหนๆเขาก็ให้ Gravity Coin มาแล้วก็โกงเลยแล้วกันนะ อึ๊บ อึ๊บ อะ อึ๊บ อะ อึ๊บ อะ อึ๊บ อืม แล้วมันมีอะไรบ้างอะที่เป็นสีชมพูแบบของกินอะของกิน ของกินมีอะไรเป็นสีชมพูอีกไหมเนี่ย อ่า ตอนนี้สมองก็กำลังคิดอยู่นะ เดี๋ยวมันใช้คำสั่งชามีได้ด้วยเหรอ แต่เขาบอกแอดมินใช่ไหม งั้นต้องลองแปลงร่างไปลิงลี่ โอเค ลิงลี่จดลิขสิทธิ์ เอ้ย ลิงลี่จดลิขสิทธิ์แต่เรายังแปลงร่างได้อยู่เห็นไหม หืม ทุกคนลิงลี่เล่นหอคอยเป็นแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะ วิธีการปลอมตัวของฉันนั้นมันได้ผลแล้วล่ะ ทุกคน ทุกคนลี่ อุ้ยพูดอีกละ ทุกคนลี่ ทุกคนลี่ อ้อย เปลี่ยนชื่อเป็น เปลี่ยนชื่อแฟนคลับลิงลี่เป็นทุกคนลี่เลยดีไหม อ่า พูดบ่อยมากเลยไง อ่า สีม่วง สีโปรดลิงลี่เลย โอเค สีโปรดลิงลี่ อืมอืมมีของกินอะไรบ้าง อ๋อ องุ่น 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 องุ่นก็ องุ่นก็มีสีม่วงนะกับสีเขียว แล้วก็สี สีอะไรหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว อุ้ย เอา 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 เสียว เอ่อ อยาก จริงๆนะ อยากแปลงร่างเป็นแฟนคลับตัวเองอะ ที่ ที่แบบพูดถึงบ่อยๆอะไรแบบเนี้ย เอ่อ มีใครบ้าง ตก เดี๋ยวนะ ขอปากลัวบันไดตรงนี้ก่อน คือช่วงนี้คิดไม่ค่อยออก อาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมมันคิดไม่ออกอะว่าคัน อาหาร มีอาหารหรือขนมอะไรบ้างที่แบบเป็นสีนู้นสีนี้สีนั้น เอ้ย มีอันนี้ปะ ผักที่มันเป็นสีม่วงๆอะ ลืมชื่อ ช่างมัน ช่างมันเถอะ โอเค อืม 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 โอเค ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากแบบแปลงร่างเป็นแบบ <laughs> สุ่มเอาดีกว่า เท่าที่สมองคิดได้แล้วกันทุกคน ถ้าเกิดสมองคิดอันไหนไม่ออกขออภัยด้วยนะ โอ๊ย ก็ขี้เกียจจะ อุ๊ย ได้เพชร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  เก็บก้อยเด้อ โอ้โห ข้างบนมันมีอะไรด้วย เฮ้ย องุ่นพวงไม่ใช่มั่วละ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาได้ไงนี่ คือกระโดดแล้วแบบขึ้นมาตรงนี้ได้เลยเหรอ ขอบคุณนะที่ทำวิถีทางโกงให้ฉันนะ โอ้โห ก็ไม่บอกกันว่ามันเป็นเลเซอร์ถูก แล้วก็ให้ผมยืนทรมานโดนเลเซอร์ตำอยู่ตั้งนาน นะ อืม กระโดดขึ้นไปเลยเหอะ อืม เสียเวลา เสียเวลากับ <laughs> ไม่ชอบอันนี้ <laughs> มันมาอีกแล้ว โอเค ก็ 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 ก็ต้องโกงขึ้นไปแบบนี้แหละ เนาะ อืม โห คือน่ากลัว น่ากลัวมาก ทุกคนเลงลี่อ่ะ จดลิขสิทธิ์นะ แต่เราก็ยังปลอมตัวเป็นเลงลี่ได้อยู่นะ เอาจริงป่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบพุย อืม อิสระ อิสระมาถึงแล้วทุกคน ทุกคนไม่ต้องโดนเลงลี่บังคับ แล้วจะแต่งตัวตามเลงลี่ เลงลี่ก็ไม่ว่า เลงลี่เป็นสาวน้อยที่ซื่อสัตย์ เดี๋ยวงง เกี่ยวอะไรกับความซื่อสัตย์ เฮ้ย เอ้า เรื่องไม่ลดเหรอ What the ฮึ ฮึ ฮะ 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 อืม เลเซอร์ปลอม สงสัยผู้สร้างแมปจะเข้าใจผิด มันเป็นแบบเลเซอร์แบบโตหรือเปล่าคะทุกคน แบบโต obby อะไรแบบเนี้ย เออ ผู้สร้างแมปเขาคงเข้าใจผิดแหละ นึกว่าเป็นอันจริง แต่มันอาจจะแบบเขียนว่าแบบโตเลเซอร์หรือเปล่า เออ ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ ก็ไม่แน่ใจอะนะ ก็ ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอะว่าสุดท้ายมันยังไงอะ ทุกคน โอเค ปลอมตัวเป็นใครอีกดี เอา เอา เอาใครดีเท่าที่จำชื่อได้ เอาโอโซนไหม อ้าว โอโซนก็ได้ โอโซนก็น่ารักดี เด็กลีชอบ จะเขียนชื่อถูกหรือเปล่านะ โอโซนพีพี โอเค เขียนชื่อนี้ไว้ แล้วจดจำเข้าไปในสมอง จากนั้นก็เขียน หวังว่าจะเขียนชื่อถูกนะ อืมแปลงร่างได้อ้าวเล่นจบแล้ว <laughs> เล่นจบง่ายจังเลยค่ะงั้นเอาเป็นว่าโอเคเขียนชื่อถูกทุกคนทำไมหอคอยมันสั้นอ่ะมันก็ไม่สั้นเนาะ <laughs> ถ้าเกิดมองจากข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่สั้นเนาะนึกว่าโอโซนมาเองตัวจริงเสียงจริงนะคะสำหรับใครที่เรายังไม่ได้แปลงร่างก็รอวันต่อๆไปนะคะอืมสำหรับใครอยากให้เราแปลงร่างเป็นเอ่อคุณเนี่ยเออก็ก็คอมเมนต์กันได้นะคะว่าเฮ้ยอยากให้คอมเมนต์เป็นฉันคนนี้ไงก็แค่ฉันคนนี้ไงเย้เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็เล็กลี่ตกใจเหรอ
อ้าลุคใหม่เหรอ
ไม่ใช่ปลอมตัวเป็นโอโซน
เออก็ว่าหน้าคุ้น
ไงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันปลอมตัวเป็นลิงลี่ให้ดู
ๆจริงเหรอ
ติดติดลิขสิทธิ์ปะ
ติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์แต่ฉันก็ปลอมตัวได้นะ
อ้า
<laughs> ไงนะ
อ้า
เธอคิดผิดแล้วนะ
อ้า
เนี่ยเห็นไหมปลอมตัวได้ตลอดเลยอ่ะ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
เป็นยังไงกันนะถ้าถ้าลองปลอมตัวเป็นน้ำพริกอ่ะหรือไม่ก็เออถ้าเกิดเอออันเนี้ยเล่นเล่นโซนกับอุปกรณ์การเป็นแอดมินละตอนนี้เขาให้ทุกคนเป็นแอดมินนะคะก็ไม่ต้องสงสัยมันเป็นแค่บางแมปอะอืมอมถูกหรือเปล่าชื่อชื่อถูกหรือเปล่าอืมน่าจะต้องใช้ไอไอชื่อปลาปลาทูเนี่ยปลาทูปลาทู <laughs> ทำไมชื่อมันปลาทูมันมันมีคนชื่อน้ำพริกใน Roblox เหมือนกันด้วยเหรอโอ้โหนั่งพิมพ์นานเลย อ่าจำชื่อนี้ทุกคน เออ เอ้ย สิงร่างน้ำพริกแล้วทุกคน
อ้า น้ำพริก
<laughs> ไง โอ้โห ปลอมตัวอย่างมันน่ะทุกคน
อ้า
อ่าใช้ ใช้ ใช้ชื่อ ใช้ชื่อ อุ๊ย ใช้ชื่อธรรมดา ใช้ชื่อธรรมดาไม่ได้ งั้นก็ใช้ชื่อแบบนี้ไปเลยก็แล้วกันนะ เอ้ย น้ำพริก เธอได้ออกคลิปแล้วนะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ ฉันอุตส่าห์ปลอมตัวเป็นเธอแล้วนะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าโหดร้ายอะเสียงแบบ เสียงไม่น่าไว้ใจ นี่เป็นเสียงคนโกหกชัดๆเลยนะ โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เออ เดี๋ยว เป็น เป็นตัวเองก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้นะ ว่าเจ้าของช่องเป็นใคร โอเค โอเค อืม เออ บ๊ายบายนะคะทุกคน
อ้า
เธอไปกินอันนี้ปะจอลลี่แบร์
ไหนไหนอุ้ยเธอรู้เปล่าว่าฉันน่ะชอบกินจอระแบแบบไหนอ่ะ
ถอดหัว
ถอดหัวแล้วมาสลับสีอ่ะ
น่ากลัว <laughs> นี่มันทารุณกรรมตุ๊กตาชัดๆเลย
โอ้มันชอบมากเลยนะ อ้า
น้องออกจะน่ารักแบบนี้ กัดตูดเลย งัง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 
เพื่อนๆลองไปทำดูนะมันจะอร่อยขึ้นนะ
เธอซาดิสมากเลยอ่ะลิงลี่ เออ โอเค บ๊ายบายอืม
บ๊ายบาย
<laughs> สังเกตไหมว่าด้านหลังเนี่ย มีหัวใจด้วยนะ มีหัวใจปิ๊ง อยู่ด้านหลังตัวที่เราเดินด้วยนะ
โอ้
เพิ่งไปซื้อมา
เหรอโอ้ดีอ่ะ
ก็ แพงมาก ไปจริงๆละลิงลี่อ๋อ